สวัสดีครับท่านผู้ชมสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงนะครับก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ท่านผู้ชมในเรื่องราวของดวงธุรกิจการค้านะครับชาวราศีมังกรแคปริคอน เกณฑ์ดวงของชาวมังกรเป็นยังไงบ้างนะครับปักแรกของเดือนตุลาคม 2566 บอกเลยเห็นเลยว่าดาวพระศุกร์นะครับยืนอยู่ในตำแหน่งมรณะ ดาวพระศุกร์กำลังยืนอยู่ในตำแหน่งเสียหายซะแล้ว ท่านย้ายมาจาก ราศีกรกฎไปเข้าสู่ราศีสิงห์ เพราะนั้นสะท้อนเกณฑ์กันแล้วก็กลายเป็น Eight House เป็นมรณะแก่ชาวราศีมังกร ดาวพระศุกร์แต่เดิมเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย ท่านเป็นดาวที่ควบคุม นะครับควบคุมการงานอาชีพของชาวราศีมังกรท่านเป็นคนที่ทำให้เพื่อนของเราเนี่ย เพื่อนฝูงของเราเนี่ย นะช่วยเหลือการงานกันได้ดี เพื่อนดีเพื่อนสนับสนุน นะครับผ่อนคลายกันได้ดีคือสังคมที่เราอยู่เนี่ยดี แต่บัดนี้ทั้งเรื่องเพื่อนก็ตาม เรื่องเพื่อนร่วมงานก็ตามเรื่องลูกค้าเราก็ตาม เรื่องการงานอาชีพด้วยก็ตามโอ้โหฟัง 4-5 เรื่องเนี่ยนะครับ มันกำลังเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ กำลังเข้าสู่ตำแหน่งอายุบวะ ของแคปริคอนของชาวราศีมังกร ถ้าเป็นอย่างนั้น นะครับ ก็ต้องบอกว่า งานเข้า นะเพราะว่า ดาวพระศุกร์เนี่ยถ้าท่านพาดผ่านตำแหน่ง Eight House เนี่ย เพื่อนหายเพื่อนหลอกเพื่อนหักหลัง การงานเนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจาก เพื่อนร่วมงานผู้ลงทุน partner ลูกค้าด้วย นั้นชาวราศีมังกรตอนนี้ ถ้าถามว่า ลำบากไหมเนี่ยผมบอกเลยว่าถึงจุดที่ไม่ดีในเรื่องธุรกิจการงาน และการแก้ไขก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยวิธีเล็กๆได้ ผมมองดูคะแนนของดวงชะตาเนี่ย เอาเรื่องคะแนนทางด้านการค้าเอาเรื่องการเติบโตท่านผู้ชมฟังคะแนนง่ายๆก็ได้ครับ ในหลักของเกณฑ์ดวงเอาวันที่ดาวย้ายเนี่ยนะ วันที่2ตุลาคมดาวพระศุกร์ย้ายเนี่ย โดยคะแนนของสรเวอาชตาวักกะเนี่ย เต็ม8คะแนนได้1เท่านั้น เต็ม8คะแนนเนี่ยได้1เท่านั้น เต็ม8คะแนนในมุมของ การตั้งใจทำแล้วนะ ตั้งใจทำแล้วได้2คะแนน อย่างนี้ก็เรียกว่าโอ้ เราไม่แก้ดวงให้ถูกต้องเนี่ย ต่อให้เราทำมาดีก็ยังโดนเบียดเบียนอยู่เพราะมันเป็นกฎของจักรวาล ตรงนี้ใครฟังแล้วรู้สึกเอ้ยจักรวาลไม่ยุติธรรม ใครฟังแล้วเอ้ยจักรวาลนี้มันแปลกๆมันทำไมส่งเลวร้ายมาให้เราส่งโชคร้ายมาให้เราก็ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องของการเตรียมกับไม่เตรียมแค่นั้นเอง ฝนตกตอนนี้ ถ้าคุณมีร่มอยู่ คุณจะไม่โกรธฝนคุณก็แค่กางร่มคุณไม่เปียก คุณอาจจะหงุดหงิดที่มันไม่แห้ง นะครับแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่มีร่ม นะครับคุณก็อาจจะต้องโกรธฟ้าโกรธฝน นะเพราะว่าคุณไม่ได้รับความสะดวกเพราะไม่ได้เตรียมแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าธรรมชาติของฝนเนี่ย มันก็คือธรรมชาติใครจะไปบังคับบัญชาได้ ชาวราศีมังกรช่วงนี้สิ่งที่ต้องทำแบบตั้งใจทำมากๆมีแค่2เรื่อง เราจะต้องตั้งใจฟังอย่างดีนะครับ ก่อนอื่นพักกันสักครู่เดี๋ยวผมมากลับมาเล่าให้ฟังครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงคลเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับตั้งใจฟังนะครับ2ข้อของชาวมังกรแก้ดวงนะครับปักแรกของเดือนตุลาคมดาวพระศุกร์ย้ายจากกรกฎเข้าราศีสิงห์นะครับ และสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างมากต้องทำมี2ข้อข้อที่1นะครับชาวราศีมังกรจะต้องกลับมาสวดมนต์ได้แล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมา ทำสมาธิ ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมา อยู่กับตัวเอง ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมา สวดมนต์ และสวดมนต์ในที่นี้อาจารย์มงกุฎแนะนำ การสวดมนต์แปลไทย ถ้าเราไม่สวดมนต์แปลไทย ถ้าเรายังไม่ได้ผ่านการสวดมนต์แปลไทย เราจะไม่ฉลาดขึ้นเลย เราจะไม่รู้เลยว่าที่เราสวดอยู่นี้แปลว่าอะไร แล้วเราก็ ไม่ได้รับประโยชน์จากการสวดเท่าที่ควรครับ สวดมนต์แปลไทยหนังสือสวดมนต์แปลไทยหาได้ทั่วไป ควรเริ่มได้แล้ว ควรกลับมาได้แล้ว เมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวของความปราณีต เข้าสู่ตำแหน่งมาฆนักษัตรา คำว่ามาฆะเนี่ย ฟังดูก็รู้อยู่ว่า ต้องกลับมาเป็นคนสวดมนต์สวดพรทำบุญทำกุศล ได้เวลาแล้วครับมังกรนะดวงเข้ามรณะ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ใครยังแปลไม่ได้ว่าแปลว่าอะไร นี่คือหลักฐานว่า เราต้องกลับมาสวดมนต์แปลไทยได้แล้วครับ อิติปิโสภควา แปลว่าอะไร สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติแปลว่าอะไร เราต้องกลับมาได้แล้วครับกลับมา ตั้งกำลังของการสวดมนต์สวดพรเรียนรู้ด้วยที่เราสวดแปลว่าอะไรดาวพฤหัสบดีที่มันเศร้าหมองอยู่ที่เมษ ที่มันอยู่ในตำแหน่ง ค้าขายอยู่ในตำแหน่งช่วยเหลือเราก็จะแข็งแรงขึ้น ดาวศุกร์ที่กำลังอ่อนแอเป็นมรณะแก่ดวงก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะทั้งสองดาวนี้เป็นดาววรรณพราหมณ์ทั้งคู่ ทั้งพฤหัสบดีครุเทพและก็ดาวพระศุกร์อาจารยเทพทั้งสองพระองค์เลย ต้องการให้เรากลับมาสวดมนต์สวดพร ถามว่าบทสวดทั้งหมดอาจารย์มงกุฎแนะนำอะไร ผมไม่แนะนำบทไหนเลยว่าเลิศว่าดีตราบใดที่คุณไม่ได้แปล แต่ถ้าเป็นบทสวดมนต์ที่แปล นะครับถามว่าบทไหนที่ดีที่ชอบ ส่วนตัวผมเนี่ย เสมอกันหมด เสมอกันหมด นะครับเพราะว่าเป็นการสวดมนต์ แต่ถ้าจะให้เลือกตอบจริงๆบทสวดทำวัดเย็นธรรมดานี่แหละครับ บทสวดทำวัดเย็นธรรมดานี่แหละ นะ เป็นบทสวดที่ทำให้เรานั้นเข้าใจอะไรมากขึ้น นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐสูงสุดของข้าพระเจ้า เห็นไหมถ้าเราเข้าใจเราแปลได้ จิตวิญญาณเราแข็งแรงมั่นคง ถ้าเราแปลไม่ออกเราสวดไปจิตวิญญาณเราไม่รู้ ว่าเราพูดอะไร เราสวดเพราะเรากลัวไม่ดีกลัวไม่ได้กลัวจะเจ๊งกลัวจะโชคร้าย ความกลัวพาเราสวด แต่ถ้าเราแปลไทยซะหน่อย เราสวดเพราะเราเข้าใจว่า เรานอบน้อม เราเคารพพระพุทธเจ้า เราเป็นคนมีพระรัตนตรัยในจิตใจ นะครับนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สอง หาเวลาไป เที่ยวพระราชวัง หาเวลาไปเที่ยววัด ทำบุญที่วัดที่เป็นพระอารามหลวง วัดที่ใหญ่ๆ นะครับ ส่วนใหญ่วัดใหญ่ๆในตามแต่ละจังหวัดก็ จะเป็นราชวรมหาวิหาร วรมหาวิหาร หรือวัดอารามหลวงไปเลยครับ ไปทำบุญได้นะครับ และนี่คือสิ่งที่นำมาฝากกันสำหรับชาว ราศีมังกร นะ ขอให้พบความสำเร็จ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทำให้ช่องนี้อยู่ได้ ทั้งผมและทีมงานทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีชาวราศีมังกร เจอกันใหม่ EP หน้าราหูย้าย อย่าลืมทับทิมสวยๆจากมณีนาถด้วยครับ สวัสดีครับ